สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนจ้า อัน อันขึ้นก่อน <laughs> ยะอันผักบุ้งปีนี้ยายบ่ได้ไปเก็บพี่น้อง เพราะว่าอยู่นอกเขต ยายสิมาอั่น วิธีวิธียายกินผักบุ้งฝรั่ง อันกลับย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้พี่น้อง แต่ปีกายยายมีอยู่ ยายได้มาอันเดียว อันนั้นจะมาแก่เบิดแล้วพี่น้อง อยู่หม้องข้างอัน มาเก็ต ยายมีอยู่ปีที่แล้วนี่ อันนี้ปีที่แล้วเอาออกมาแกง เอาออกมาแกงให้พี่น้องเบิ่งว่ายายกินมีผักบุ้งฝรั่งบ่ยายมีอยู่ อันนี้ปีที่แล้ว อันนี้ยายไปเก็บมาได้ยอดหนึ่ง เลยสิเอามาเฮ็ดว่าวิธีวิธีกินอั่น ผักบุ้ง ฝรั่ง เพิ่นเอามาปอกเอามาลอกเห็นบ่พี่น้อง วิธีกินลอก ลอกแล้วก็ต้มต้มบ่โดนเด้พี่น้องบ่ต้มนั่นเด้ต้มคราวเดียว น้ำเดือดก็เอาลงถ้าเปลี่ยนสีแล้วฟ้าวเอาลง ช็อกน้ำเย็นเลยพี่น้อง เพิ่นบ่กินยอด เพราะว่าเคย เขายายเขาไปเบิ่งเฟซตอนแรกๆยายก็บ่รู้กินคือกันพี่น้องยายก็เบิ่งพี่น้องผู้เพิ่นเคยกินมาเนาะ เพิ่นว่า บ่กินยอดบางคนเพิ่นก็กิน แต่ว่ายายกินเบิ่งแล้วยายบ่มักยอดมัน มันเป็นลื่นๆเป็นจั่งใดบุ เพิ่นว่ายอดยอดกับใบเพิ่นว่ามันมีสารพิษอยู่แต่ว่าเรารู้จักกิน เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังนะผู้บางคนเพิ่นก็ว่า มันมีสารพิษสะสม สารพิษอาจสิอยู่กับใบหรืออยู่กับยอดเนาะพี่น้องเฮามาแล้วเราก็ลวก บาง เอ้าเฮามาแล้วเราก็มาอั่น ลอกจั่งซี้เพิ่นลอกง่ายง่ายเด้พี่น้อง ให้ยายเว้าแหน่เด้อจ้า ผู้บางผู้บางคนเพิ่นก็บ่รู้เนาะ ยายก็อยาก อยากเว้าให้พี่น้องฟังอยากให้พี่น้องได้กินเนาะจ้า ได้เฮ็ดกิน ถูกวิธีจั่งซี้นะยายเว้าหลายก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า <laughs> นี่ล่ะบ่ว่ากันเนาะจ้าเนาะ นี่เห็นบ่ลอกออกง่ายง่าย ยายยายแช่ไว้แต่ปีกายสี่ถุง แต่มื้อนี้เพิ่นว่าห้ามออกนอกเขตว่าซั้น ก็เลยบ่ได้ไป จะมาคิดขึ้นได้ว่าอยู่ใกล้ๆนี่ก็มีว่าซั้นก็เลยไปหาเบิ่งได้หน่อเดียว เพิ่นใหญ่จนว่าสิออกดอกแล้วพี่น้องแก่แล้ว บ่เป็นหยัง ซั้นบ้องใหญ่เราก็เฮ็ดจั่งซี้พี่น้องนี่ บ้องใหญ่เราก็สีก ลอกซะเกิน สันบ้องใหญ่ก็เฮ็ดจั่งซี้ ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่ายายก็ได้เด้อจ้า เป็นจั่งซี้ล่ะโควิดมาหยังก็เปลี่ยนแปลงไปเบิดทุกอย่าง <laughs> แต่ว่าป่าเห็ดนี่อยู่แถวๆบ้านยายเด้อ อยู่เขตยาย <laughs> เห็นบ่วิธีกินจั่งซี้ล่ะ แต่ส่วนมากเพิ่นบ่กินยอดมัน ใบเอาออก ใบเอาออก แล้วก็เพิ่นลอกออกง่ายอยู่ดอกพี่น้อง ลอกออกง่ายง่ายนี่ล่ะยายมาสาธิตให้ฟัง อันนี้เห็นบ่ อันหมูสามชั้น แกง แกงหมูให้มันเปื่อยๆปรุง แกงหมูให้เปื่อยๆเด้พี่น้อง เปื่อยๆมันจั่งค่อยแซ่บ แกงจนเปื่อยแล้วเราจั่งค่อยเอาอั่น เราจั่งค่อยเอาอั่น เอาอันเนี้ยลง เอาลงแกงให้บ่โดนบ่ให้มันเปื่อย อย่าให้เปื่อย ถ้าเปื่อยมัน มันเละมันบ่แซ่บ ต้องให้ว่าเราตุ๋นหมูให้มันเปื่อยใส่เครื่องมันเปื่อยแล้วจั่งค่อยเอาอันนี้ลงนะ ยายเฮ็ดแบบนี้ยายเลยมาเว้าให้ฟังจ้า ยายก็เฮ็ดกินแซ่บเนาะ ยายก็มาเว้าให้พี่น้องฟังจ้า ยายอยากให้อั่นพี่น้องเฮ็ดกินแซ่บแซ่บคือกันกับยายนี่ล่ะ ยายมาเว้าให้ฟัง ตุ๋นหมูใส่เครื่องใส่หยังแกงกะทินี่ล่ะ แกงเทโพนี่ล่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ตุ๋นหมูให้เปื่อยก็บ่เป็นหยังจ้า แล้วแต่สิแกงเนาะ เครื่องปรุง มาเบิ่งกันบัดนี้ว่ายายตัว อุ๊ย ยายต้มจักนาทีเบิ่งเด้อพี่น้อง ยายสิบ่กดกล้องว่าจักนาที ยายเอาลงจักนาทีเบิ่งยายก็ถนัดอีซ้ายเนาะจ้า <laughs> พ่อใหญ่ก็กินนำยายฝรั่งก็กินเด้ ตอนแรกเพิ่นบ่กล้ากินดอก เพิ่นซิมเบิ่งบาดเดียวแซ่บ หมูเปื่อยน่ะฝรั่งเพิ่นมัก หมูเปื่อยๆเพิ่นลางเพิ่นมัก ยายสิบ่ได้กดกล้องให้เบิ่งจักนาที ฟ้าวเอานอกน้ำเย็นเด้อพี่น้องยายบ่กดกล้องเบิ่งจักนาที นี่ล่ะ ยายแช่ตู้เย็น เอาแช่แข็งไว้ ยายบ่ได้อันนี้เด้พี่น้อง ถ้าเพิ่นเปลี่ยนสีแล้วแม่นพี่น้อง ถ้าสีซีดๆขาวๆจักหน่อยน่ะแม่น ถ้าเขียวๆอยู่บ่แม่น ฟ้าวเอาไปนอกน้ำเย็น เขียวๆถ้าเพิ่นเปลี่ยนสีซีดๆน่ะแม่น เห็นบ่เพิ่นซีดแล้วพี่น้อง สีซีดแล้วเห็นบ่ สีเพิ่นซีดๆแต่กี้เพิ่นเขียวๆถ้าสีซีดน่ะ ถ้าสีเพิ่นซีดเด้อ ความส้มเพิ่นสิออกอะนะเพิ่นได้ซีด พาเอาไปนอกน้ำเย็น ถ้าสีสีเพิ่นซีด แต่กี้เพิ่นสิเป็นสีเขียวเด้ ถ้าถ้าต้มไปแล้วเพิ่นสิเป็นสีซีดๆความความส้มเพิ่นออกเพิ่นสิซีดเลย ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องซิมเบิ่ง ซิมว่าเพิ่นบ่ส้มหลายพอดีนะ ส่ำนี้ล่ะ ยายคิดว่าประมาณสองหรือสามนาทีเนาะพี่น้อง สองหรือสามนาทีเห็นบ่ซีดบ่ซีดแล้วเพิ่นเปลี่ยนสี ถ้าเพิ่นเปลี่ยนสีเพิ่นคาย อันความส้มออกจักหน่อย เอานอกน้ำเย็นเด้พี่น้อง นอกน้ำเย็น นอกน้ำเย็นแช่ไว้จักหน่อย นกน้ำเย็นแช่ไว้จักหน่อยนึงแล้วก็ล้างออกแกงได้จ้า ถ้าล้างน้ำเย็นออกนี่แฮ่งจืดเด้พี่น้อง จืดแทบสิบ่มีความส้ม เพิ่นสิบ่เปื่อยเด้เบิ่งเพิ่นสิบ่เปื่อย ยายให้เบิ่งนี่เพิ่นสิบ่เปื่อยเลย อันนี้แต่ปีที่แล้วว่ายายแช่ไว้สี่ถุง ซบจังว่าโรคโควิดมาบ่ได้ออกไปอั่น เก็บเอาพี่น้องได้มายอดเดียวมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายสิแกงแกงให้พี่น้องเบิ่งคราวเดียว <laughs> อันนี้บักพริกแกงจ้า อันนี้ยายตำกระเทียมกับบักพริกกับหอมแดงใส่ ใส่อีกพี่น้อง ออกเผ็ดๆจักหน่อยใส่สามเม็ด พ่อใหญ่เลากินนำยายนะ ยายบ่กล้าเอาใส่หลาย คั่วให้หอมหอมพี่น้อง หอมกระเทียมหอมแดง แบบข้นๆหอมกระเทียมหอมแดง มันก็สิหอมสิแซ่บนัวๆใส่กัน ผักอันผักบุ้งฝรั่งนี่ ฝรั่งก็บ่รู้กินเด้พี่น้อง <laughs> ยายเฮ็ดให้เพิ่นกินเพิ่นก็ว่าแซ่บเบิด พริกแกงพริกแกง หอมเข้ากันนัวๆเข้ากันพี่น้อง จั่งค่อยมาเบิ่งเนาะจ้า เข้ากันแล้วพี่น้องบ่แซ่บก็ให้มันรู้ไป <laughs> ห่วยบ้าอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะยาย <laughs> เบิ่งหอมชุยชุย หอมกระเทียมหอมแดงเนี่ย เอากะทิหยอดใส่จ้า ยายมักกะทิอันอิหยังก็ มักกะทิอันนี้ล่ะข้นดีพี่น้องกะทิเฮ็ด ของหวานนี่ล่ะที่เป็นกระป๋องอยู่ในห้างมาร์เก็ตมีแต่น้ำเนาะส้มๆยายเลยบ่ใส่จักเที่ย พู้นน่ะเบิ่งเปียง เฮ้ย แซ่บบัดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บนัวบัดนี้ล่ะ เบิ่งแซ่บบ่บัดนี้ <laughs> แกงกะทิก็คือแกงทั่วๆไปล่ะจ้าพี่น้องแต่ว่ายายอยากอั่น มาเฮ็ดผักวิธีกินผักบุ้ง ของยายให้เบิ่งจ้า ถ้าผักบุ้งเปื่อยนี่สิ สิบ่สิบ่แซ่บ ต้องถึงว่าแกงแล้วแล้ว ให้ผักบุ้งมัน มันเป็นเป็นโตอยู่นะพี่น้องบ่ให้มันเปื่อยเดะถึงว่าเราสิแกงหมูแล้ว ให้แกงหมูสุกแล้วเราจั่งค่อยเอา อั่น ผักบุ้งฝรั่งนี่ลงทีหลัง อย่าให้พะรุงบ่ให้พะรุง <laughs> น้ำตาลยายอยู่ไสล่ะบาดนี้ ปรุงก็ตามใจชอบเลยจ้ะ ยายมีซอสเห็ดหอมพี่น้องเอ้ยอย่างอื่นก็ ปรุงก็ตามใจเด้อพี่น้องน้ำตาลแต่ว่า ให้ออกหวานๆแหน่จักหน่อย หวานนิดหนึ่งแกงไทยเราจั่งซี้ล่ะ เอาน้ำใส่กันพี่น้อง ก็ส่ำว่าเสร็จแล้วล่ะพี่น้องส่ำนี้ล่ะ เอา รอให้เดือดเอาหมูลง เดือดแล้วก็เอาหมูลงพี่น้องหมูสามชั้นนี่ยายลนก่อนนี่เห็นบ่ ยายลน ลนก่อน บ้านเราเอิ้นลนหมูเนาะลนซะก่อนจั่งค่อยใส่ เอาหมูใส่เอาหมูใส่แกงหมูแกงหมูนี่ประมาณยี่สิบห้านาทีหรือสามสิบกะว่าหมูเปื่อยจักหน่อยพี่น้อง เราจั่งค่อยเอาอันอันนี้ลง จั่งค่อยเอาผักบุ้งลงเอาผักบุ้งลงประมาณ ห้านาทีหรือสิบนาทีเราก็ปรุงแต่ว่า อย่าให้ผักบุ้งเปื่อยนะพี่น้อง ยายสิเอาหมูลงก่อน ยายย้านอันมันกระเด็นกระดอน ใส่ตายาย ยายค่อยๆเทโอ๊ย ยายลดหมูซะเกินเด้ยายจั่งค่อยเอามาแกงพี่น้องมันจั่งค่อยเปื่อยง่าย นี่ล่ะ ตุ๋นหมูคล้ายๆตุ๋นไว้ประมาณยี่สิบห้าหรือสามสิบนาทีกะว่า กะว่าหมูหมูเปื่อยๆแล้วก็ซิมเบิ่งปรุงเรียบร้อยพี่น้อง ปรุงเรียบร้อยจั่งค่อยเอาอั่น จั่งค่อยเอานี่ลงทีหลังส่ำนี้เสร็จแล้วพี่น้อง รอให้หมูเปื่อยจักหน่อย ยายมักสูตรนี้มักแบบหมูเปื่อยๆ ยายก็บอกสูตรส่ำนี้เนาะจ้า ยายก็สิตุ๋นไปอีก สามสิบนาที ให้หมูเปื่อยยายก็สิเอานี่ลง เพราะว่าลงพร้อมกันบ่ทันได้ อันนี้ผักบุ้งเพิ่นสิเปื่อยก่อน ต้องรอให้หมูเปื่อย กะว่าหมูพอดีเฮาแล้วแต่เฮาคือกันเนาะพี่น้อง ยายก็มาบอกฟังส่ำนี้เนาะจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ